สวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคน มาเด้อมาเด้อยายบ่ได้มาอาทิตย์กว่าๆจ้ะมาหาซองเบิ่งเห็ดอีกเนาะค่ะเนาะหาซองเบิ่งเห็ดจ้าเนี่ยดอกแรกจ้ะที่ยายเห็นคุณค่ะพี่น้องเห็นบ่แต่ว่าอันเห็ดอันมาโรเล่นเนาะจ้ะเสียเอาได้บ่ยายต้องไปเบิ่งอีกเทื่อโอ้ยบ่เป็นตาเอาได้เนาะค่ะมาปล่อยเพิ่นไว้นี่ล่ะมาเด้อจ้ะเด้อหาเห็ดนำกันเด้อสิมีมาลุ้นนำกันเด้อค่ะสิมีเห็ดให้เก็บบ่จ้ะใส่เพิ่นพอแล้วจ้ะตักตักตักค่ะมาเด้อ <laughs> อ่านดอกเดียวนึงจ้ะอืม
เห็ดออกแอบออก
แอบออกมาเอ่ยเนาะ
โอ้ ดอกงามๆอยู่
อันนี้จ้ะยังแน่นจุกุจุกุอยู่พี่
สองดอก
โอ้สองดอกอันนี้จ้ะ
โอ้
โอ้ย
ยังอ่อนๆ แต่มันก็อ่อนอยู่
คน คนจะโวเออหายังอ่อนอยู่เนาะเนาะอันนี้เอานี่อีกพี่
เออ งาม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 อยู่
งามจ้ะงามทุกคน
หนาวหนาวก็ออกแล้วค่ะ
เอออันนี้
เห็ด มันย่างซองมันก็ได้อีหลีเนาะ
เอออันนี้จะเอ่ยมีหวัง
ทั้งว่าเด้
มีหวังอยู่เลยล่ะเนาะ
เออติดเหลืองหน่อยหนึ่งก็งามอยู่
ว่าสิไปหาเบิ่งเอ่ยเพิ่นตัดขาก่อนจ้ะเอ่ยเพิ่นก็ตัดขาเฮ็ดงามเราเก็บเห็ดสะอาดสะอาดเด้อจ้ะทุกคน
อืม โอ้ย ไปก็ขี้คร้านไปเล็มอีก
อือหั่นเด้เฮาเอามือกะหนักเนาะพี่
เอาไว้นี่ล่ะ
อือเสื้อเพิ่นทิ้งไว้โอ้พี่น้องสองดอกแรกเอ่ยเพิ่นเห็นหมานหมานหมานเด้อจ้ะเด้อหมานเต็มตะกร้าเต็มลูกซักเด้อค่ะหั่นหุ่นงามจ้ะงามหุ่นอุ้ยงามเอ่ยนาน Danke schön <laughs> ขอบคุณค่ะโอ้ยนี่แหละค่ะปลาเบิ่งเหงาไม้เหงานี่จ้ะพี่น้องอันนี้ห้อยเหงาไม้เด้อค่ะเด้อพูดอ่ะพอเบิ่งนี่แม่นเบิดนี่ห้อยเหงาไม้ใหญ่จ้ะไปจ้ะหาต่อจ้ะป้าที่โทสมนางเอกจริงๆพูดอ่ะเว้ยงัดตึมงัดตึมลายหูตาตาที่เลยเอาเอา
ไปไปปาดเอา
<laughs> งัดเลยจ้ะร้องเพลงหยังผู้ใดก็ร้องแต่เพลงงัดทางงัดอุบาทอุบายว่าดอกพี่น้องเอ้ยว่าแม่นเพิ่นเบิดแล้ว
โอ้สวยเบิ่งนะ ยังอ่อนๆอยู่เลยป๊าดขาเราเบิ่งสังเกตเบิ่งขานั่ง
เออ
เห็ดเพิงเดือนสิบสองเห็ดเพิงหวาน
โอ้งามค่ะ
นั่งขาว่างะเออ ขานั่งสินั่นแล้ว แต่ว่าแข็ง
ขานาง
เออ ได้อยู่
ได้อยู่เอ้ย งามอยู่จ้าได้ตั้งหลาย ธรรมดาเฮ็ดหน้านี่เนาะค่ะ
เห็ดหน้าหนาวเนาะทางอื่นบ่มีเก็บแล้วเด้
โอ้ยเพิ่นเพิ่นหมานนางเอกข่อยหมานจ้ะมื้อนี้ มากับเอื้อยเพิ่นคือเก่าเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สองคนนี่ล่ะ พากันหลงป่าเห็ดอยู่นี่ <laughs> งามงามจ้ะ ขอบคุณมากมากพี่ พูดแล้วค่ะ อันอัน พูดแล้วค่ะตา เอ้ายังมีให้เห็นอยู่เนาะพี่เนาะ นั่นเตยเพิ่นเห็น เฮ็ดหยังพี่
โอ้เห็ดเผิงทหาร
หึ เอาติ
อืม
แล้วเป็นจั่งใดข่อยคือบ่เคยเห็น เอาเห็ดอันเพิงอันหัวแดงๆไอ้หัวดำๆนะ
อืม
เจ้าเอิ้นเห็ดเผิงทหาร
อืมมันเห็ดเผิงไอ้แม่มดที่ทาง
โอ้ขออภัยเด้อยายลืมก็ไอ้แกงกล้องไว้ไว้จ้ะ
เห็นบ่
พูดน่ะขนาดเอ้ยเพิ่นซี่บอกยังบ่เห็นอยู่ค่ะทุกคน อุ้ยงามอยู่พี่
ดอกอ่อนๆอยู่
แกงต้มแล้วก็แกงตื่มกัน ทั้งอันอัน ขุนออกลาย โอ้ขา อืม
ขาจะไปแล้ว
เออขาไปแล้วเอ้ยเอาไปอีก
เออได้อยู่
ได้อยู่ได้ดอกเอ้ยโอเค อันนี้ คนคนกะจูงมาแล่นอยู่จ้ะทุกคน เห็ดใบตองน้อยยายยังยังอยู่ค่ะ นี่จ้ะ <laughs> เอานี่ กำลังออก นี่ค่ะ กินได้เนาะค่ะเห็ดตัวนี้เนาะแต่ว่าก็ ต้องศึกษาสักก่อนเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ เด้อ มีแต่เห็ดพิษค่ะ นี่ค่ะเห็ดพิษ เฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้รู้สึกว่าตัวนี้อาจสิเป็นเห็ดเกลือเนาะจ้ะ แม่นบ่ค่ะ เห็ด ไข่มุกจ้ะ โอ้แม่นอยู่ อ่ะบ่งามแล้วค่ะทุกคน อ่ะปล่อยเพิ่นออกสปอร์เนาะจ้ะ อืมฝนตกหลายจ้ะ แชะ <laughs> เอาหูหนูจ้ะหูหนู <laughs> นี่ค่ะ หูดูหูหนู นี่ค่ะ ถุงมือกระถอดแล้วจ้ะ บ่มีเห็ดเนาะค่ะเนาะ ลุ้นกันต่อไปเนาะจ้ะพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยๆคุณ โอ้ ทางคนจูงมา ต้นสนต้นอันนี้แหละเนาะค่ะ ที่หูหนูออกจากต้นนั้น สายของต้นฮูลุ้นด่าเนาะค่ะ นี่แหละต้นก็สิเป็นจังซี่แหละนี่ ไปจ้ะย่างต่อ พุ่นคนย่างพุ่นเอื้อยแล้ว ย่างต่อค่ะทุกคน พุ่นจ้ะ <laughs> ทุกคน ขออภัยเด้อ เห็นบ่เนาะ อยู่สูงสูงจ้ะพุ่นอ่ะ เอาบ่ถึงค่ะ อ่ะ ปล่อยเพิ่นไว้นี่แหละเนาะ ให้เสื้อเพิ่นตกลงมาข้างล่างเพิ่นสิเป็น ไปจ้ะ เห็ดนางฟ้านางลม นะคะ ป่าเขียวๆที่ยายเคยถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ คลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะ ถ้าใครติดตามคลิปยายกะ ถ้าใครได้เบิ่งกะสิรู้ดอกเนาะจ้ะ ป่า เขียวๆงามๆที่ยายบอกนั่นเนาะจ้ะ ตอนนี้ร่วงหมดแล้วค่ะ เหลือแต่กิ่งแต่ก้าน ยายถ่ายเห็ดตัวนี้ปันเบิ่งจ้า กำลังออกค่ะ ทุกคน หางไก่งวงเนาะค่ะ กำลังออก เต็มอยู่จ้ะ อืม เห็ดตัวนี้ยายก็ยังหลายจ้ะ ปีที่แล้วเก็บเนาะค่ะ จ้ะ ทำชา กะพอกินอยู่ค่ะ ยายต้มกิน เบิ่งสามสี่เทื่อนี่แหละค่ะ กะโอเคอยู่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดหยังตัวนี้จ้ะ นี่ค่ะทุกคน ให้เบิ่งกันเด้อ เบิ่งกันเด้อ เห็ดอะไร โอ้ เห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะ นั่น ยังงามๆอยู่ค่ะ อ่ะอ่ะ ไปตึงกันเนาะจ้ะเนาะ สวยๆอยู่จ้ะ เห็ดใบตองวันนี้กำลังออก นี่ค่ะ อ่า งามจ้ะ ตัวนี้ไม่ใช่เด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ ตัวนี้เห็ดพิษ เห็นไหมค่ะ นี่จ้ะ นี่บ่ เห็ดก็สิเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะ หูหนูจ้ะทุกคน นั่น ย่างมานำทางเห็นเนาะค่ะ อู้คือดอกใหญ่แท้ล่ะ นี่ดอกใหญ่ดอกงามค่ะ ดอกบักใหญ่พี่น้อง งามจ้ะงาม เออเออเออน้ำ คุณ ออกมาแต่ปลาเห็ดเนาะจ้ะ เอ่อ ปลาเห็ดผึ้งหวาน ย่างข้างทางเห็นเห็ดหูหนูจ้ะทุกคน นี่จ้ะ ตัวนี้ ผู้เหมือนเห็ดหูหนูเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่นิยมรับประทานดอกจ้ะเพิ่นออกในขอนสนนี่ค่ะกำลังออกเต็มเลยจ้ะนี่ ยายถ่ายเพิ่นเบิ่งซื่อเนาะ เห็ดเยลลี่ แล้วก็ เนี่ย เห็ดหยังเนี่ยออกในโคนสนนี่ค่ะ นั่น ใหม่ๆอยู่เหนียวเหนียว เหนียวจ้ะนี่ เห็ดลิ้นจือเหลืองบ่ค่ะ เพิ่นคือสิบ่กินดอกอันอันกันดอกเนาะจ้ะเนาะ ตามขอนสนนี่ จ้ะทุกคน ยายถ่ายเห็ดตัวนี้เป็นเบิ่งค่ะงามๆ ยายก็บ่รู้จักดอกเห็ดตัวนี้เนาะค่ะเนาะ อุ้ยนุ่มๆนั่นจ้ะ นุ่มค่ะนุ่ม นั่น เต็มขอหนึ่งค่ะทุกคน คน ทางนี้ก็แม่นจ้ะ คนละอย่างกันเนาะค่ะคิดว่าเนาะ นี่ค่ะ เต็มขอหนึ่ง อ่ะนุ่มคือกันหรืออันชนิดเดียวกันบ่ พี่น้องยายบ่รู้จักดอกเนาะจ้ะ ถ่ายเป็นเบิ่งซื่อเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลิ้นจือเหลืองจ้ะ ลิ้นจือขอนสน งามค่ะงามทุกคน อ่ะจะผู้ใดมาหาเพิ่นถิ่ม อืม น้ำลายเพิ่นนี่ นี่จ้ะ เอาคืนกระต่อไว้คือเก่า นี่ค่ะเป็นเขี้ย มีหน้าที่ ย่อยสลายต้นไม้นะจ๊ะ ต้นไม้ที่ตายแล้วเนาะค่ะ จ้าทุกคนผลงานเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่เอ้ยเพิ่นได้ซ้ำนี่แหละได้ร่วมกันแล้วก็ซ้ำนี่แล้วเนาะจ้ะ ได้พอแกงนึงเนาะค่ะ หลายเฮ็ดหลายอย่างร่วมกันจ้ะ ผลคนผลปักปั่นจักรยานออกกำลังกายไปค่ะเมื่อค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสุขุทุกคนเด้อ เฮ็ดกะออกอยู่แต่บ่หลายเนาะค่ะเนาะโดนๆเห็นดอกนึงจ้ะ ขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า